ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินคืน อีมันนี่ เข้าบัตรคนจนวันนี้วันสุดท้าย ฟังรายละเอียดในคลิป ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงการเก่านะคะ ที่มีวงเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ อีมันนี่ คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเป็นผู้มีสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการปัจจุบัน กรมบัญชีกลางจะคืนวงเงิน อีมันนี่ คงเหลือให้แก่ผู้มีสิทธิ์ตามแนวทางดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่ยืนยันตัวตนแล้วและยังมีชีวิต โอนเงิน อีมันนี่ คืนให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีเงินฝากธนาคาร ตามที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ในหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่น สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เฉพาะกรณีผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ และทำการแก้ไขรายการที่โอนไม่สำเร็จจำนวนหนึ่งครั้ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากยังมีรายการที่โอนไม่สำเร็จจะส่งเงินคืนกองทุนประชารัฐ สวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม สอง ผู้ที่ยังไม่ยืนยันตัวตน ให้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา โดยจะทำการโอนเงิน อีมันนี่ คืนให้ตามข้อที่หนึ่ง